สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมบอนกระดาษด่างกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มโตแล้วนะคะ มีสามใบนะคะขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะผ่านไปเวลาไม่นานนะคะ ตอนนี้ ลำต้นของเขาก็ โตแล้วนะคะ จะมีแบบลายๆเขียวๆนะคะ กระดาษด่างของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมีอีกหน่อนึงนะคะ ขึ้นมาสี่ สี่หน่อสี่ใบนะคะ เนี่ยกำลังจะขึ้นมานะคะ สวยมาก มันจะด่างครึ่งนึงเลยนะคะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยนะคะ เนี่ยนะสังเกตดูได้เลยค่ะ เนี่ยลำต้นของเขาก็จะเขียว สีเขียวเลยนะคะ เขียวด่างๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่คือ บอนกระดาษด่างนะคะ นี่นะใบใบที่สี่นี้เนาะโอ้โหสวยมากนะคะกำลังจะขึ้น ด่างน่าจะด่างแบบสวยมากเลยนะคะต้นนี้นะลำต้นของเขาเนาะ นี่ นี่นะคะใบ ใบนี้ก็จะฮับฮับนะคะ นี่สังเกตดูได้เลยนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะคะ สีขาวนวลเลยนะคะนี่ โอ้หายากมากนะคะ ที่จะ นานๆจะได้เจอใบ แบบนี้นะคะนี่ และอีกใบหนึ่งนะคะนี่ อ่ะนี่ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมทั้งต้นเลยนี่ใส่กระถางไว้แล้วนะคะนี่ไว้เตรียมลงดินได้เลย ไข่เขาก็จะเยอะนะข้างในเราไม่เคยขุดนะข้างในเนี่ย นี่นะคะก็จะไหลลงมาแบบนี้เลยค่ะนี่ ปลูกง่ายมากๆนะคะบอนกระดาษด่างของเรานะคะ เหมาะมากๆนะคะ เอาไว้หน้าบ้านหรือข้างสวนนะคะปลูกไว้ตามร่มแบบนี้ค่ะ ก็จะโตเร็วนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะนี่ดูจากข้างบนนะคะ โตมากเลยนะคะ นี่ต้นนี้ บอนกระดาษด่างนะคะ มีสามใบแล้วนะคะ เดี๋ยวใบที่สี่ก็จะงอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเพื่อนของเขานะคะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เราปลูกเพาะไว้นะคะ นี่สวยมากนะ ใบไม่มีชำรุดเลยนะคะ นี่โอ้ นี่และสีนี้สวยมากนะคะนี่ดูครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ใบเนี้ยอืม นี่นะคะ จริงๆชอบใบนี้มากเลยนะ เขาฮาร์ปได้สวยมากเลยนะ ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย โอ้โห นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเพาะไว้นะคะ ก็จะมีเพื่อนๆของเขาเนาะ อยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ นี่นะคะ ใบนี้ก็สวยเหมือนกันแหละค่ะนี่ มีแต่ต้นสวยๆนะคะ อยู่ฝั่งนี้เนาะ ฮับฮับเลยนะคะ นี่ สองใบนะคะ ปลูกไว้ในกระถางก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงดิน ก็จะมีหลายหน่อเหมือนกันนะคะนี่ เพื่อนของเขานะคะ อยู่ฝั่งทางนี้ แล้วมีอีกต้นนึงนะคะ ที่กำลังจะขึ้นมาอีกใบหนึ่งเลยนะคะ ฮับฮับเลยนะคะ สวยมาก นี่ก็เพื่อนของเขาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังจะทำร้านกาแฟ เปิดร้านอาหารนะคะ เอาไปตั้งโชว์ น่าจะสวยงามทีเดียวเลย นะคะ ผู้คนมีหลายท่านนะคะ ที่สนใจ อยากได้เอาไปวางไว้หน้าบ้านหรือ ในร้านกาแฟนะคะ จะมา มาชอบเอาไปวางไว้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็เข้าเนาะ ลูกค้าก็จะเพลิน ดูยืนดูนะคะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ ที่คนนิยมนะคะ ตอนนี้กระดาษด่างก็หายากมากนะคะ ช่วงนี้ ตอนนี้เราก็มีเก็บไว้นะคะ ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ พลาดนะคะ เอาง่ายๆเลยต้องมีไว้ไง นี่นะคะ ทุก ทุกบ้านต้องมีไว้สักหนึ่งต้นสองต้นนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะพาไปชมบรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะ แดดเบาๆค่ะ เพราะว่ามี ต้นไม้เยอะอยู่ค่ะวันนี้นะคะนี่ นี่นะคะ มีหลายท่านนะคะที่บอกว่าชอบปลูกต้นไม้ ดอกไม้หรือไม้ป่านะคะ ไม้ประดับไว้หน้าบ้านข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเพื่อนๆของเราเข้ามาชมกันเยอะอยู่ทีเดียวเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพามาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณ ข้างบ้านของเรานี่แหละค่ะ นี่ใต้ร่มแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเพาะอะไรไว้ข้างล่างได้เนาะนี่ ท่านใดนะคะ ชอบปลูกไม้อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะ จะได้มาเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ไว้ในช่องของเราด้วยนะคะเผื่อจะได้เป็นเพื่อนกันต่อไป เราจะได้มีอะไรมาฝากถ่ายคลิป มาฝากเพื่อนๆนะคะ ในห้องในแชทในเพจ ในช่อง YouTube ของเราเนาะ นี่นะคะร่มนะคะโต๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเนาะ เวลาแขกมาก็อาจจะต้อนรับแขกที่นั่งเข้ามาหาเราแบบนี้ค่ะ ก็จะมีต้นไม้วางไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆที่มาหานะคะ ก็จะชอบปลูกต้นไม้แบบเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะนี่ กำลังโตเลยนะคะ นี่ โอ้เยอะมากเลยนะคะกำลังโต ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ